ครับขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ อาหารเหนือทำง่ายๆที่บ้านครับวันนี้ผมก็จะมาทำเป็น ยำหน่อไม้นะครับใส่น้ำปูครับวัตถุดิบนะฮะก็มี หน่อไม้นะครับหน่อไม้ซับหน่อไม้ขูดนะครับ ให้เป็นผงชูรสผงปรุงรสแล้วก็ น้ำปู กะปิ เครื่องก็จะมีพริก หอมแดงหอมขาว ใบขิงแมงดาครับแล้วก็ส้มก่อแล้วก็เป็นผักกับทั่วไปนะครับตำหัวบ้านนะครับเดี๋ยวเราไปชมวิธีการทำกันครับ ครับแรกนะครับเราก็จะเอาตัว พริกแกงพริก ยำนะครับ พริกหอมขาวหอมแดง คั่วนะครับ ทุกอย่างสุกดีแล้วนะครับ นำใส่ครกเลยครับ หลังจากนั้นนะครับกะปินะครับ มาหิงมาหนาบกับกระทะ เอามาคั่วกับกระทะนะครับกะปิ นี่กะปิจะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวไปตำกันครับข้างนั้นห้องกับตำกันเลยนะครับ พอทุกอย่างละเอียดแล้วนะครับเราก็มาใส่ผงชูรส แล้วก็น้ำปูครับ ก็ ผงปรุงรสน้อยครับ หลังจากนั้นเราก็เอา หน่อไม้นะครับ ไปกับใบขิง ใบขิงแมงดานะครับ ลง เราก็โซ่ไปเรื่อยๆครับ พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะครับ เราก็จะมาจัดใส่จาน ตามด้วยใบก้อมกอครับ นี่ครับเรียบร้อยแล้วครับ ยำหน่อไม้ใส่น้ำปู